สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้มาเจอผมแดงเขมราฐนะครับมาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปที่ช่อง7สีนะครับมาตอนบ่าย 2:30นะครับคู่ที่1นะครับทองลำพูน ไม้หมอนฟอเรสนะครับเจอกับนินจาเต่าสจต้งปลาจีนนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่นินจาเต่าต่อ 2-1 นะครับชกกัน121นะครับเจ้า ทองลำพูนเนี่ยมา 121.4 ก็ลดไป 0.4 นะครับผลงานไฟล่าสุดของทองลำพูนเนี่ยก็แพ้น็อกยกที่2นะครับเจ้าสเตฟาน ก่อนหน้านี้ก็แพ้ติงลี่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับนินจาเต่าสจต้งปลาจีนเมื่อเช้าก็มา 122.8 ก็ลดไป 1.8 นะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้านินจาเต่านี่ก็แพ้น็อกยกที่3นะครับต้งศักดิ์พญาหนอนยิมนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษก่อนหน้านี้ก็ไปชนะคะแนนเจ้าเพชรชนะพลนะครับเกียรติหมู่9นะครับ ที่เวทีราชดำเนินนะครับคู่นี้ชอบไปที่นินจาเต่านะครับนินจาเต่าสจต้งปลาจีนนะครับส่วนคู่ที่2ครับเพชรพนมสสละชีพนะครับวันนี้เจอกับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับราคาเรทอยู่ที่เจ้าเพชรพนมต่อ 74นะครับเพชรพนมต่อ 74 ชกกัน110นะครับเพชรพนมมา 110.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยจากนครปฐมนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ IQD ชกฉลาดนะครับคู่นี้ผัดแพ้ชนะกันมานะครับผลงานเพชรพนมไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรสอเพชรจำรัดนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เหนือพยัคฆ์ <coughs> ขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับเมื่อเช้าก็มา 110 ตามพิกัดนะครับมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมเกียรติฟูเฟื่องนะครับก็เป็นมวยซ้ายเหมือนกันหมัดหนักศอกอันตรายนะครับผลงานของเจ้าสิงห์ดำเนี่ยไฟล่าสุดก็แพ้แก้วนาคานะครับก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เพชรพนม นี่คือผลงานของเพชรพนมนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เพชรพนมนะครับชกที่ช่อง7บรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับส่วนคู่ที่3นะครับจอมโหด BK เขาใหญ่นะครับหรือว่าจอพัทริยานะครับวันนี้เจอกับเฟสเอราวันนะครับราคาอยู่ที่เสมอเจ้าจอมใครต่อ19รองนะครับขออภัยใครต่อ19รองราคาเบียดเลยนะก็ชกกัน121นะครับจอมโหดก็มวยจากสุรินทร์นะครับเมื่อเช้ามา121ตามพิกัดนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือดีครับผลงานของจอมโหดเนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้จอร์จคาราบาวนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปชนะเจ้าดาบดำและก็ชนะเจ้าสิริโชคนะครับขณะที่เฟสเอราวันนะครับก็มวยจากยาลานะครับซ้อมเอราวันอยู่กับทีมงานป๋าลีนะครับเมื่อเช้าก็มา 121.4 ลดไป 0.4 นะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับผลงานสดมากๆเลยนะช่วงหลังก็มีชนะเพชรพฤหัสนะครับชนะคทาเพชรนะครับและก็ผัดแพ้ชนะกับเจ้าเพชรละพานะครับคุณที่ชอบไปที่เฟสนะครับเฟสเอราวันมาต่อยช่อง7บ่อยมากแฟนหมัดแฟนมวยน่าจะจำกันได้ส่วนคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นแบนตัมเวทนะครับช่อง7สีเป็นการเจอกันของ9ล้านสจแดนระยองนะครับวันนี้ เจอกับเจ้าเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับก็ชกกัน 122 ปอนด์นะครับ เจ้า9ล้านนี่มวยจากจันทบุรีนะครับประเภทสูงยาวนะครับวงในมีลูกขวางหน้าผลงานดีมากๆเลยนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเพชรสังวานนะครับชนะจอร์ดและก็ไปแพ้สิงห์ดำ ขณะที่เพชรกล้านะครับเพชรกล้าหรือว่าเจ้าหยกเงินเด็ดเพชรสีทองนะครับเมื่อเช้าก็มา 126.6 ลดไป 0.6 นะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อม FA Group นะครับก็เป็นมวยขวานะครับเข่าในดีเลยนะครับมาซ้อมที่ FA Group เนี่ยเรื่องเข่าไม่ต้องห่วงเลยนะผลงานก็มีชนะจอร์ดนะครับชนะภูผาและก็ชนะเพชรโชคชัยนะครับสดไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าราคาเรทอยู่ที่เจ้า9ล้านต่อ9ล้านต่อเสียด8นะครับคู่นี้ชอบไปที่9ล้านนะครับชอบวงในชอบวงในชอบรูปร่างด้วยชอบไปที่9ล้านสจแดนระยองนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับ4คู่รายการมวยไทย7สีวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ